ผู้สินให้สัญญาณครับเริ่มเกมการแข่งขันครับ Ratchaburi เจ้าถิ่นครับได้เกียรติลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาเปิดยาวขึ้นมาสุดครับ พันยกมาครับชุติพลตามจังหวะเอาบอลตกเป็นใจด้วยแล้วจังหวะนี้เคลียร์กลับมาลูกนี้ในกรอบที่เราได้ยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้เซฟครั้งแรกแล้วครับกำพลโอ้ลูกยิงของทางด้านพล
ภาพช้าครับเนี่ยยังจิ้มย้อนกลับมาได้นะครับแล้ว
ของจักรพันธ์แก้วพรหม เปิดมาที่เสาแรกลูกนี้ทุบออกมาได้แล้วตอนไหนแล้วบอลเข้าทางแล้ววันนี้ได้ยิงซ้ำและเรียบร้อยเลยครับโอ้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมียกมือประท้วงครับแต่ดีใจไปก่อนแล้วครับเป็นศิวกรจากอุปสรรคครับ กับลูกนี้
ประตูแรกของฤดูกาลด้วยนะครับป้องกันดีมากแล้วครับแต่ว่าจังหวะเบียดมาแล้วโอ้โหเอาชนะเบียดมาในกรอบเขตโทษแล้วเหลือแค่นั้นนะครับประตูกับเขา ยืนบังอยู่เต็มนะครับ แต่
พาเมอร์พาเมอร์ล็อกเข้าซ้ายยกเข้ามาจิรพันธ์เอาลงดีครับแล้วยัดเข้ามาลูกนี้ยังติดเจสซี่บอลอยู่ที่ปฐมชัยยิงลูกนี้เข้าหน้าต่างครับโอ้โห
ในกรอบเขตโทษครับ แล้วดูฮะปฐมชัย หลอกยิงครับแต่มันเข้าข้างตะข่ายซ้ายครับ เนี่ยดูผลักออกไปก่อนครับให้ไปช่วย
ด้วยสภาพสนามด้วยจักรพันธ์เปิดลูกนี้แล้วถึงด้วยโจนาธานบอลติดน้ำไม่ออกหลังครับ ย้อนเข้ามายิงจังหวะนี้ได้มงแล้วข้ามคานออกไปครับฟ้องจะเอาทัชบอลลูกนี้
คือโจนาธานเติมขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วไม่ลงนะครับแล้วดูครับบอลเนี่ยรอครับคือถ้าสนามปกตินี่บอลไปแล้วนะครับเนี่ยโฉบมาหม่งครับของพงศกรนะครับแต่ว่าเนี่ยตัดหน้าด้วยครับโอ้โหแต่ว่า
เล่นกับโรซ่ามีจิรพันธ์ขยับครับแล้ว กลับมาที่ชุติพลเข้าซ้ายได้ยิงลูกนี้ติดบล็อกแล้วข้ามคานออกหลังไปครับ
จังหวะหาช่องเนี่ยมัน จับ หาช่องครับไอ้จังหวะหาช่องเนี่ยกลายว่าไปแตะ
ยกขึ้นไปมงสกัดได้ครับแล้วก็เตะสกัดบอลทิ้งแล้วก็จบครึ่งแรกแบบนี้ไปเลยครับ
จบ สี่สิบห้า นาทีแรกของเกมครับ ThaiLeague เกมสุดท้าย
กลับมาสู้กันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ หลังจากที่ครึ่งแรก Ratchaburi เอฟซีเข้าทางโรซ่าโรซ่าขำไว้ครับจังหวะนี้แข็งครับ กลับมาจะยกเข้ามาเข้าทางแอร์ตอนแอร์ตอนไหลมานพพลลองยิงลูกนี้บอลเหินข้ามคานออกไปครับ
เปิดเนี่ยครับแปะคืนมาแล้วดีดให้มาหน้าหัวกะโหลกตรงกลางประตูครับซัดโอ้โหหรือว่าบอลพุ่งครับแต่พุ่งนะไม่เข้ากรอบครับสุดท้ายมัน
หนีกลับมาที่กฤษณนนท์ ทะลุช่องลูกนี้หลุดเลยครับจักรพันธ์ข้างในมีจักรพันธ์หักมาลูกนี้เตะสกัดผิดเหลี่ยมเข้าไปเลยครับโอ้โห
มีธงยกขึ้นมาว่าถ้าดูจากภาพช้านี่ธงยกขึ้นนะครับ เนี่ยฮะ เพิ่มประตูให้ครับ รอดูความชัดเจนนะครับ อ้า
อ้าว
วคราวนี้กลับมาเช็คประตูครับ แล้วก็ได้ประตูครับได้ประตู
ควบมาแล้วครับเจสซี่เคอร์แรนเจสซี่อยู่ในกรอบลองยิงยัดเลยลูกนี้แล้วตอนไหนเสียได้เข้าทางเจสซี่เจสซี่ยกมาลูกนี้ติดครับแล้วจะอีกทีหนึ่งได้ยัดด้วยขวาฉลับมาเรียบร้อยครับสองศูนย์
เอ้า
สามศูนย์ครับ สามศูนย์ไปเลยครับเป็นไทรอนเดอร์บิโน
ทะลุขึ้นมา ดูครับเหลือบมองยิงยัดเนี่ยครับยัดแล้วบอลมันมาเข้าทางครับแล้วงกยกมาก็ยังแฉลบแล้วเกี่ยวกลับมาแล้วเนี่ยครับแล้วไขว้มาครับโอ้โห ต้องชมเลยครับถือว่าทำผลงานได้ดีมากนะครับเคอร์แลนคนเดียวครับโอกาส สองสาม รอบ
เก็บได้กีรพันธ์ยกข้ามลายมาสวยกสิเดชแต่อ้อมดีแล้วในกรอบยัดเข้ามาได้ยิงลูกนี้โอ้ยังไปตรงตัวครับโอ้สุดท้ายกำพลยังเซฟไปครับ
เป็นจิตรพัฒน์นะครับขออภัยครับอันนี้เป็นดูจังหวะที่เกือบจะได้ประตูของประจวบครับฉายมาอืมหน้ากรอบหก
สมชัย ยกเข้าในไปอดิศรเสยไปแล้วแต่บอลยังเข้าทางจักริดได้ลองยิงลูกนี้ ตรง
คือบอลสกัดพลาดนะครับของราชบุรีเข้าทางนี่คือระยะยิงนะแต่ว่าอืมบอลมันชิดตัวมากไปหน่อยครับโยกหาช่องหาช่องแล้วซัดเลยครับ
สี่เปิดมาไทรอนโล่งๆเลยแล้วชิปลูกนี้ชนเสาครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ปัดโดนปลายมือหรือเปล่ารัตนัย
ครับตั้งใจให้ครับดู วิ่งมามันเข้าซ้ายครับอืม งัดข้ามไม่โดนนะครับ
ข้างในและยกให้กิติศักดิ์เกียรติศักดิ์ เปิดลูกนี้ถึงด้วยแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้ สุดท้าย ออกหลังไปครับสิริ
ทีมครับจักรพันธ์เก้าพรมครับเล่นแบบนี้เลยครับพักแล้วเหมือนจะออกตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับ
วางมาให้โรซ่าเก็บเคาะคืนกลับมาจิติพัฒน์เบิ้ลสวยจังหวะนี้แล้วได้โอกาสยิงลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหน้ำกระจายเลยครับลูกนี้ไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับ
ไม่ล้ำแน่ๆครับจับบอลยาวมาหน่อยอืมยิงแล้วเนี่ยนะจังหวะสไลด์บวกของกำพลครับ
คนยิงเป็นอาทิตย์บุตรจินดานะครับไม่ได้ครับแล้วตามไปปั๊มอยู่ครับวงศธรครูศิลป์ เป่าหมดเวลาเลยครับก็จบเกมครับ
เป็นราชบุรีครับเปิดบ้านเอาชนะประจวบได้ครับ
คือการถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีกเกมสุดท้ายนะครับของฤดูกาล